บทที่ 7 ความลับไม่มีในโลก ไหมฟ้าไปทำงานด้วยรถเมล์สายเดิม ก่อนจะต่อด้วย BTS เป็นประจำทุกวัน แต่สิ่งที่แปลกไปจากทุกวันก็คือ หญิงสาวสวมใส่เสื้อยืดปิดถึงคอ ทั้งที่อยู่ในช่วงหน้าร้อน ครั้นถึงโต๊ะทำงาน ไหมฟ้าก็เก็บกระเป๋าพร้อมกับยกมือกุมขมับแล้วคลึงเบาๆ หวนนึกไปถึงตอนเช้าที่ตื่นนอน เห็นนคินทร์กำลังผูกเนคไทอย่างตั้งใจ และก่อนออกจากห้อง เขาก็ตรงเข้ามากอดจูบเหมือนปกติทุกวัน ราวกับเรื่องราวในค่ำคืนที่ผ่านมานั้น ไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับเขา คืนนี้ไม่ต้องมาหาพี่นะ พี่จะไปเที่ยวข้างนอกกับเพื่อน เขาบอกก่อนออกจากห้องไป1 เดือนที่ผ่านมาเขาไม่เคยเที่ยวนอกบ้าน ไม่เคยค้างคืนที่ไหน แต่สิ่งที่เขาบอกเมื่อเช้า เสมือนเป็นสัญญาณเตือนว่านคินทร์คนที่กลับบ้านดึกแทบทุกคืนคนนั้นกำลังจะหวนกลับคืนมา สำหรับไหมฟ้าแล้ว นี่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ของเธอ แต่คงเป็นเรื่องใหญ่ของคุณแสงระวีและผู้เป็นป้า สวัสดีจ้ะไหม เสียงใสๆของการดารัตน์ทักทายมาก่อนใครเพื่อน สวัสดีค่ะพี่กิ่งมาแต่เช้าเลยนะคะ ธรรมดาละพี่เป็นคนขยัน ว่าแต่ทำไมไหมใส่เสื้อปิดคอขนาดนั้นล่ะ ร้อนจะตายอยู่แล้ว นี่แอร์อาคารก็ยังไม่เปิดอีก คนพูดยกมือขึ้นโบกพัดใส่หน้า อีกครึ่งชั่วโมงก็เปิดแล้วค่ะ โอ๊ยร้อนจริงๆ สงสัยกรุงเทพจะอยู่ใกล้พระอาทิตย์แค่2 กิโลมั้งเนี่ย 8 โมงเช้าแดดจึงกระเที่ยงตรง คนร้อนบ่นไปจิบกาแฟในมือไปพลางๆ น้องใหม่ครับ ปัฐกรเดินยิ้มร่ามาแต่ไกล มือก็หิ้วขนมปังจากร้านขึ้นชื่อมาฝากไหมฟ้า คะพี่กรณ์ คนขานรับกลับเป็นหญิงสาวอีกโต๊ะหนึ่ง เงียบไปเลยยายกิ่ง เขาชี้นิ้วใส่การดารัตน์ ว่าไงคะพี่กรณ์ ไหมฟ้าขานรับเขาพร้อมกับรู้สึกขำต่อสายตาไม่เป็นมิตรแบบหลอกๆของการดารัตน์ ปังโท่เว้ยครับ เขายื่นถุงขนมปังในมือให้หญิงสาว เคยได้ยินแต่ปังเว้ยเฮ้ย ไอ้ปังโถเว้ยนี่มาจากไหนพี่กรณ์ การดารัตน์ตะโกนแทรกจากโต๊ะทำงานของตัวเอง อย่ายุ่งเรื่องคนอื่นได้ไหมยายกิ่ง กินกินที่อยู่บนโต๊ะไปเถอะเราจะได้อ้วนๆแค่นี้หมูก็เรียกพี่อยู่แล้วพี่กรณ์ยังจะให้กิ่งอ้วนกว่านี้อีกเหรอคะ หรือว่านี่เป็นรสนิยมส่วนตัวของพี่กรณ์ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็กิ่งจะกินทุกอย่างที่ขวางหน้าเลย การดารัตทำตาชวนฝันใส่เขา เพ้อเจ้อแต่เช้าเชียว หยอดนิดหยอดหน่อยหญิงสาวก็ทำ และทำอยู่เป็นกิจวัตรประจำวันจนบางครั้งหากไม่ได้ยินเสียงของการดารัตปัฐกรมักจะรู้สึกว่าโลกมันเงียบพิกล ขอบคุณพี่กรณ์มากเลยค่ะพี่กิ่งแบ่งเอาไปกินกับกาแฟด้วยก็ได้นะคะไหมคงกินไม่หมดเยอะเชียว จริงเหรอ การดารัตวิ่งมาหาไหมฟ้าอย่างรวดเร็วเฮ้ย ก่อนจะสะดุดปลายเท้าของปัฐกรเข้าอย่างจังกาแฟที่ถือติดมือมาด้วยจึงกระชอกไปโดนไหมฟ้าส่วนหนึ่งระเปื้อนใบหน้ารามไปถึงลำคอ ซุ่มซ่ามจริงยีกิ่งเลอะน้องไหมหมดเลย ปัฐกรดุเสียงดัง กิ่งขอโทษไหมรีบไปห้องน้ำกันเถอะ การดารัตรีบวางถ้วยกาแฟไว้บนโต๊ะ แล้วดึงข้อมือของไหมฟ้าให้ตามตัวเองไปยังห้องน้ำหญิง พอไปถึงห้องน้ำหญิงสาวก็รีบดึงกระดาษทิชชู่ออกมาเช็ดตามใบหน้าและคางของไหมฟ้าปากก็เอ่ยขอโทษขอโพยเสียยกใหญ่ ดูสิลงไปถึงคอด้วยมั้งเมื่อกี้นี้หกไปเกือบหมดถ้วยเลย คนพูดดึงคอเสื้อของไหมฟ้าลงเพื่อเช็ดคราบกาแฟให้ ไม่เป็นไรหรอกพี่กิ่งมันเป็นอุบัติเหตุเช็ดก็หมดแล้วเดี๋ยวตรงคอไหมเช็ดเองก็ได้ค่ะมีผ้าเช็ดหน้าอยู่ ไหมฟ้าเอะใจเล็กน้อยเมื่อเห็นสีหน้าของการดารัตมันตกใจอะไรบางอย่าง หญิงสาวรีบหยิบผ้าเช็ดหน้าชุบน้ำระบิดหมาดๆจัดการเช็ดตามใบหน้าและลำคอส่วนอีกคนก็นำกระดาษทิชชู่ในมือไปทิ้งลงในถังขยะที่มุมห้อง มีอะไรหรือเปล่าคะพี่กิ่งทำไมเงียบไปเลย ไหมฟ้าถามกันดารัตผ่านกระจกบานใหญ่ซึ่งอีกคนก็ทำหน้าคล้ายกับไม่รู้จะเอ่ยอะไรออกมาดี พี่กิ่ง ไหมพี่ขอถามอะไรสักอย่างได้ไหม ได้สิคะพี่กิ่ง ไหมมีแฟนหรือยัง คนถูกถามถึงกับอ้าปากค้างทำตาโตใส่ในกระจก ไม่มีค่ะทำไมถามแบบนี้ล่ะคะ ก็ไอ้รอยจ้ำๆที่อยู่ตรงคอของไหมนั่นมันรอยของใคร การดารัตไม่ได้ถามเพื่อจับผิดแต่กลับรู้สึกสงสัยแกมตกใจเล็กน้อย ไหมฟ้ารีบคลำตรงบริเวณลำคอของตัวเองลองเปิดแง้มคอเสื้อออกก็พบว่ารอยจ้ำนั้นปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจน หญิงสาวแทบไม่กล้าเงยหน้าขึ้นมองสบสายตากับรุ่นพี่ ถ้ามีแฟนพี่ก็ไม่ว่าอะไร รสนิยมของคนเราก็แตกต่างกันไป แต่นี่ไหมไม่มีแฟน หรือว่ามีแต่ปิดบังพี่หรือเปล่า ความสงสัยนี้ยังคงติดค้างอยู่ในใจ ไหมฟ้าก้มหน้ายิ้มจืดเจือน ไม่รู้จะหาคำตอบมาจากไหนดี ไหมไม่มีแฟนค่ะพี่กิ่ง เธอโกหกคนไม่เก่ง และไม่อยากโกหก คนที่ฉลาดรู้ทันอย่างการดารัตด้วย ไม่มีแฟนแล้วไอ้รอยพวกนั้นล่ะ การดารัตกอดอกมองรุ่นน้องด้วยสายตาข้องใจ หญิงสาวรักไหมฟ้าราวกับน้องสาวคนหนึ่งของตัวเอง จึงรู้สึกเป็นห่วงขึ้นมาครามครัน ไหมไม่อยากพูดเรื่องนี้ ไหม การดารัตยื่นหน้าเข้าไปใกล้ไหมฟ้า สายตามองจ้อง ดุจตั้งคำถามที่ตัวเองอยากรู้ คนอ่อนวัยกว่าหยุดคิดเพียงชั่วครู่ ก็ตัดสินใจเอ่ยออกมา แต่ไหมจะบอกพี่กิ่งค่ะ ไหมเชื่อว่าพี่กิ่งจะไม่ไปพูดต่อกับใคร ถ้ามันลำบากใจมากไม่ต้องบอกพี่ก็ได้นะ สีหน้าแสนจะอึดอัดใจของไหมฟ้าก็ทำให้การดารัตนึกสงสาร ไหมอยากบอกค่ะ ไหมอยากระบายให้ใครสักคนที่ไว้ใจฟัง ไหมฟ้ารู้สึกเหมือนแบกโลกเอาไว้ทั้งใบ การให้ใครสักคนได้รับรู้บ้าง คงจะไม่เดือดร้อนอะไร ถ้าคนคนนั้นเป็นคนที่ไว้ใจได้พอ ไหมไว้ใจผิดคนหรือเปล่า พรุ่งนี้เรื่องของไหมอาจจะกลายเป็น Talk of the Town ก็ได้นะ การดารัตล้อทีเล่นทีจริง แต่ใจหนึ่งก็อยากรู้เหมือนกัน ไหมเชื่อค่ะว่าพี่กิ่งไม่ใช่คนแบบนั้นค่ะ แม้จะเป็นคนอัธยาศัยดี รู้จักคนไปทั่วทั้งบริษัท แต่การดารัตก็ไม่เคยนินทาใครลับหลัง ส่วนมากก็จะพูดต่อหน้าตรงๆ ไหมฟ้าจึงมั่นใจว่าหญิงสาวจะปิดเรื่องนี้เป็นความลับไว้ คือว่าไหมไปคุยกันข้างนอกดีกว่า การจะพูดความลับของตัวเองนั้นไม่สมควรอย่างยิ่ง ที่จะใช้ห้องน้ำ เพราะไม่รู้ว่าใครบ้างที่อยู่ในห้องน้ำแต่ละห้อง ประสบการณ์ตรงของการดารัตสมัยที่เข้าทำงานใหม่ๆ หญิงสาวนินทาหัวหน้างานในห้องน้ำกับเพื่อนร่วมงาน ปรากฏว่าคนที่เปิดประตูออกมาจากห้องน้ำห้องสุดท้าย กลับเป็นคนที่เธอนินทาอยู่ บทเรียนราคาแพงครั้งนั้นทำให้เธอมองหน้าหัวหน้าตัวเองไม่ติด ทำอะไรก็อึดอัดใจ เหมือนคนมีชนักปากหลังอยู่ตลอดเวลา จากนั้นมาการดารัตน์ก็เลิกนิสัยนินทาคนอื่นทั้งต่อหน้าและลับหลัง ถ้ามีอะไรก็มักจะพูดกันตรงๆ ไหมฟ้าเดินตามหลังการดารัตน์ไปยังโซนนั่งเล่นด้านหลังของห้องครัว เนื่องจากเป็นเวลาทำงาน ทุกคนจึงเข้าประจำโต๊ะกันหมดแล้ว หญิงสาวเริ่มเล่าความจริงทั้งหมดให้รุ่นพี่ฟังอย่างละเอียด ตั้งแต่แรกเริ่ม จนกระทั่ง1 เดือนผ่านมา แค่เดือนเดียวเอง เหลืออีกตั้ง11 เดือนนะไหม การดารัตน์ทำท่านับนิ้ว พร้อมกับแสดงอาการตกใจจากเรื่องที่ได้ยิน ใครจะคิดว่าจะมีคนหัวโบราณคร่ำครึได้ขนาดนี้ เพียงแค่กลัวลูกชายตัวเองติดโรคร้าย กลัวไร้ทายาทสืบสกุล จนทำได้แม้ต้องบีบให้ผู้หญิงดีๆคนหนึ่ง ยอมเป็นเมียเก็บของลูกชายตัวเอง คุณแสงอะไรนั่นทำไม่ถูก อย่าไปว่าท่านเลยค่ะพี่กิ่ง ทุกคนมีเหตุผลของตัวเองหมด แม้แต่คุณป้าหรือไหมเอง มันไม่เหมือนกันนะไหม ไหมไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ ไปจ้างคนอื่นก็ได้ พี่กิ่งไม่เข้าใจหรอกค่ะ คุณแสงท่านเลือกไหม เหตุผลข้อนี้หญิงสาวเข้าใจได้เป็นอย่างดี หนึ่งละ ไหมฟ้าสะอาดไร้โรค เพราะว่ามีการตรวจสุขภาพก่อนหน้าด้วย สองละ ไหมฟ้าไม่มีทางทรยศหักหลัง ด้วยการเรียกร้องอะไรต่อมีอะไรมากมาย ซึ่งข้อนี้ค่อนข้างสำคัญ คุณแสงระวีเลือกไหมฟ้า ก็เพราะว่าความไว้เนื้อเชื่อใจมาก่อนเป็นอันดับแรก บุญคุณต้องทดแทน ความแค้นต้องชำระหรือยังไง สมัยไหนแล้วไหม ว่าแต่เขาให้อะไรตอบแทนไหมบ้างล่ะ จะบอกนะว่าไม่มี การดารัตน์นึกขัดใจแทนไหมฟ้า อะไรจะยินยอมเป็นเมียเก็บเขาง่ายๆแบบนี้ ก็มีบ้างค่ะ งั้นก็เรียกร้องให้เยอะๆเลย ปีหนึ่งตักตวงเอาให้คุ้ม อ๋อ ลืมไป แบบไหมนี่คงไม่กล้า คงแล้วแต่เขาจะให้ใช่ไหม ตวัดสายตามองไหมฟ้าเล็กน้อย แค่เห็นอีกคนยิ้มรับก็รู้ได้ในทันที การดารัตน์ยกมือตบหน้าผากตัวเองอย่างอ่อนใจแทน ขอบคุณพี่กิ่งที่รับฟังนะคะ ไหมก็แค่อยากระบายออกให้ใครสักคนฟัง มันอัดอั้นมากที่เก็บเรื่องนี้เอาไว้คนเดียว ยายเด็กโง่ เรื่องแบบนี้จะเที่ยวไปเล่าให้คนอื่นฟังไม่ได้นะ นี่พี่กรณ์ยังไม่รู้ใช่ไหม มิน่าล่ะ ถึงได้ไม่ยอมรับจีบพี่เขาสักที แทนที่จะดีใจที่คู่แข่งต้องมีมลทินไปเสียแล้ว แต่การดารัตน์กลับไม่ได้รู้สึกเช่นนั้น ไหมฟ้ามีเรื่องราวชวนเห็นใจมากเกินกว่าที่เธอจะมากระโดดร้องชัยโยได้ในตอนนี้ ค่ะ พี่กรณ์ไม่รู้เรื่องนี้ เฮ้อ ไหมเอ้ย ในเมื่อตัดสินใจทำไปแล้วไหมก็ต้องอดทนนะ ส่วนพี่กรณ์เดี๋ยวพี่จะจัดการเอง ท้ายเสียงเหมือนกำลังวาดแผนการเอาไว้ในใจ จัดการ หัวคิ้วของไหมฟ้าชนเข้าหากัน ใช่ รวบหัวรวบหางซะเลยจะได้ไม่ไปวุ่นวายกับไหมอีก ดีไหม พูดแล้วก็หัวเราะคิกคัก คล้ายถูกอกถูกใจในความคิดของตัวเอง พี่กิง ไหมฟ้าค้อนใส่วงใหญ่ เออน่า พี่ไม่กล้าหรอก ใครจะไปรวบไหวตัวใหญ่ขนาดนั้นไปทำงานกันดีกว่า เรื่องของไหมก็ปลงๆซะบ้าง แล้วก็บอกไอ้คุณอะไรนะ ทำท่านึกไม่ออกจำไม่ได้ พี่คิน ไอ้คุณพี่คินนั่นก็บอกให้เบาๆมือหน่อย รอยจ้ำน่ากลัวมากขอบอก ตบท้ายด้วยการเตือนไกลๆ ไหมฟ้าเองก็โกรธอยู่ไม่น้อย ครั้งแรกที่ได้เห็น แต่ก็คงต้องปรง อย่างที่การดารัตบอกไว้จริงๆ ค่ะพี่กิง ปะไปทำงานกัน ตบไหล่รุ่นน้อง ยิ้มกว้างเพื่อให้กำลังใจ การดารัตคงทำได้แค่นี้จริงๆ หญิงสาวดึงมือของไหมฟ้าให้ออกจากห้องครัว เพื่อเข้าประจำโต๊ะทำงานของตัวเอง เรื่องนี้เธอจะเก็บเป็นความลับ ให้สมกับที่ไหมฟ้าไว้ใจ และยอมเล่าทุกอย่างให้ฟังจนหมดเปลือก รถเก๋งคันสีขาวที่จอดอยู่ตรงลานจอดรถหน้าบ้านทยารัย กลายเป็นภาพชินตาสำหรับไหมฟ้าไปเสียแล้ว2 เดือนที่ผ่านมา ภาชินีแวะมาสัปดาห์ละ2 ครั้งเห็นจะได้ มีการออกไปกินข้าวนอกบ้านตามประสาคนคบหาดูใจกันอยู่เป็นครั้งคราว ท่าทางจะไปได้ดีนะไหม เรื่องอะไรคะคุณป้า คุณคินกับคุณอิงยังไงล่ะ คุณแสงว่าทั้งคู่น่าจะตกลงคบกันแล้ว อีกไม่นานหรอกไหม ไพลินนั้นเป็นห่วงความรู้สึกของไหมฟ้า เรื่องการจำใจเป็นเมียเก็บของนคิน แต่ไม่อาจร่วงรู้ได้ว่าลึกๆแล้วหญิงสาวรู้สึกอย่างไรกันแน่ เป็นแบบนั้นก็ดีค่ะคุณป้า ไหมฟ้ายิ้มให้ผู้เป็นป้า หากในใจก็นึกสงสัยอยู่ไม่น้อย นคินยังคงเรียกหาเธอในทุกคืน กระทั่งวันไหนที่ประจำเดือนมาก็ยังเรียกหา ขอแค่ได้กอดได้หอมได้หลับไปด้วยกัน ถ้าเขาจะคบหาผู้หญิงสักคนเป็นคนรัก เขาก็ควรหยุดเรื่องของเธอสิ แต่นี่ไม่รู้จะสงสารใครดี ภาชินี หรือว่าตัวเธอเอง ไม่ยุติธรรมสำหรับผู้หญิง ไหมเอานี่ไปให้คุณแสงหน่อยนะ ป้าจะไปเก็บผ้าก่อน ไพลินยื่นซองจดหมายที่เพิ่งรับมาจากไปรษณีย์ให้ไหมฟ้า ทำไมอยู่กับคุณป้าล่ะคะ พอดีป้ากลับจากตลาดก็หยิบติดมือมาจากหน้าบ้าน เดินมาที่นี่ก่อนก็เลยเผลอวางทิ้งไว้ รีบเอาไปให้คุณแสงนะ เผื่อเป็นเรื่องสำคัญ ได้ค่ะคุณป้า รับคำแล้วก็รีบเดินลัดสนามหญ้าไปยังบ้านหลังใหญ่ ระหว่างทางสายตาก็ปะทะเข้ากับชายหญิงคู่หนึ่ง ที่กำลังเดินเล่นกันอยู่ สีหน้าของพวกเขาช่างแลดูมีความสุข มีเสียงหัวเราะดังสลับบ้างเป็นครั้งคราว ภาชินีก็ดูสดใสร่าเริง เหมาะสมกับนคินเป็นที่สุด คนมองเผลอก้มลงดูสภาพของตัวเอง เสื้อยืด กางเกงขาสั้น รองเท้าแตะเก่าๆคู่หนึ่ง รีบสลัดความคิดนี้ทิ้งไป จะไปยึดติดกับเรื่องนี้ไม่ได้ อ้าว นั่นไหมฟ้านี่คะ ภาชินีรีบบอกเขาเมื่อเห็นอีกคนเดินเลี่ยงไปอีกทาง ครับ สายตาของคนพูดจับจ้องอยู่ที่ร่างของหญิงสาว ที่กำลังจะเปิดประตูเชื่อมห้องครัวเดินเข้าไปในบ้าน ทำไมไหมฟ้าถึงเลี่ยงไม่อยากแวะเข้ามาทักทายเขากับภาชินี นั่นสิ ทำไม ท่าทางไหมฟ้าเศร้าสร้อยจังเลยนะคะ ดูแกเหงาหงอยไม่สดชื่นเลยเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ก็เป็นเมียเก็บผมไงครับ ใจจริงอยากจะบอกเช่นนี้ ไม่รู้เหมือนกัน ผมไม่ค่อยได้สนใจ เขาทำเป็นปัดเรื่องของหญิงสาวทิ้งไป หันมาสนใจคนข้างตัวแทน ระหว่างเขากับภาชินีน่าจะเข้ากันได้ดี เพียงแต่ว่ามันเหมือนมีบางอย่างกั้นอยู่ คุณอิงจะทำงานแล้วใช่ไหมครับ เขาเปลี่ยนเนื้อหาเรื่องที่คุย เพราะไม่อยากหมกมุ่นกับเรื่องของไหมฟ้าจนเกินไป แต่ยิ่งพยายามออกห่าง ใจกลับยิ่งชิดใกล้เข้าไปอีก ค่ะ อิงได้งานเป็นล่ามแปลภาษาค่ะ เป็นอาชีพใหม่ที่ภาชินีได้ตัดสินใจที่จะทำ ตอนอยู่อังกฤษหญิงสาวเรียนหนังสือเพียงอย่างเดียว นับว่านี่เป็นงานแรกที่จะได้ลงมือทำจริงๆจังๆเสียที ได้งานที่ตัวเองถนัดก็นับว่าเป็นเรื่องดีนะครับ ค่ะ ก็เป็นผลพลอยได้จากการอยู่อังกฤษมานานเลยได้ภาษามาด้วยค่ะคุณคิน ดีใจด้วยนะครับ อิงเองก็ไม่รู้ว่าเจ้านายจะเป็นยังไงบ้างเหมือนกันค่ะ ต้องลองทำไปก่อน ตอนนี้ไม่อยากทำงานที่บริษัทคุณแม่ อยากลองหาประสบการณ์จากที่อื่นดูบ้าง เพิ่งผ่านการสัมภาษณ์งานจากผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรบุคคลของบริษัท แต่ว่าคนที่เธอจะต้องไปทำงานร่วมด้วยจริงๆนั้น ภาชินียังไม่เคยเห็นหน้าเขาแม้แต่ครั้งเดียว แล้วเริ่มงานวันไหนครับ มะรืนนี้ค่ะ ขอให้งานราบรื่นไปด้วยดีนะครับ เขาอวยพรด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม ซึ่งอีกคนก็ยิ้มตอบเช่นเดียวกัน ขอบคุณคุณคินมากค่ะ บทสนทนาของทั้งคู่ดูเหมือนจะเป็นทางการ ไม่มีสักครั้งที่พวกเขาจะวกมาที่เรื่องชู้สาว ถ้าไม่ใช่เรื่องงานก็เป็นสถานการณ์บ้านเมือง หรือไม่ก็เรื่องบุพการีของทั้งคู่เอง ไหมฟ้านำซองจดหมายไปมอบให้ท่านเจ้าของบ้านที่ห้องนั่งเล่น หญิงสาวถูกรั้งตัวเอาไว้ ให้อยู่ต่อสักพักหนึ่ง ด้วยประมุขของทยารัยมีเรื่องบางอย่างที่ต้องการทำความเข้าใจกับหญิงสาว คุณแสงมีอะไรจะใช้ไหมอีกหรือเปล่าคะ ไม่มีอะไรจะใช้หรอกหนูไหม ฉันแค่อยากคุยกับหนูไหมเฉยๆ น้ำเสียงของหญิงสูงวัยฟังดูอบอุ่นไม่ต่างไปจากแววตาที่ทอดมองมา ใบหน้าของคุณแสงระวีอิ่มเอิบอยู่เสมอ เพราะว่ามันเข้าวัดทำบุญทำกุศล ส่งผลให้จิตใจปลอดโปร่ง ร่างกายพลอยสมบูรณ์แข็งแรงกว่าคนในวัยเดียวกัน เรื่องอะไรคะ ไหมฟ้านั่งพับเพียบลงที่เดิมของตัวเอง หนูไหมกับตาคินเป็นยังไงบ้างลูก เข้ากันได้ดีไหม หรือว่าพี่เขารังแกอะไรเราหรือเปล่า ท่านเคยถามลูกชายแล้ว แต่นคินก็เอาแต่ตอบว่าปกติทุกอย่าง จะฟังความข้างเดียวก็ไม่ได้ จึงต้องมาถามให้รู้จากปากของไหมฟ้าอีกคน ก็ดีค่ะ พี่คินดีกับไหมมากค่ะ ขืนพูดความจริงก็คงไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่นัก งั้นก็ดีแล้ว หนูไหมอดทนหน่อยนะลูก ตาคินคงจะถูกใจหนูอิงเข้าแล้ว เห็นไปมาหาสู่กันบ่อยๆ เดี๋ยวอีกหน่อยคงไม่ต้องลำบากหนูไหมแล้ว ไหมฟ้าได้ยินแล้วอยากจะหัวเราะเยาะโชคชะตา ก็เพราะคำว่าอดทนนี่แหละ ที่ทำให้เธอยังอยู่ตรงนี้ เวลานี้ ไหมไม่เป็นไรค่ะคุณแสงไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ไหมเข้าใจดีทุกอย่างค่ะ ไหมฟ้าฝืนยิ้มตอบให้คนฟังได้ชื่นใจ คุณแสงระวียื่นฝ่ามือ ไปลูบศีรษะหญิงสาวเบาๆอย่างเอ็นดู ฉันจะชดเชยให้หนูไหม มากที่สุดเท่าที่ฉันจะทำได้ รับรองว่าหนูไหมจะไม่ลำบากอย่างแน่นอน ขอบคุณค่ะคุณแสง ก้มกราบด้วยมารยาท ขณะที่หัวใจกระตุกด้วยความเสียใจ สิ่งที่สูญเสียไปใช่ว่าจะชดเชยด้วยเงินทองได้ หญิงสาวเอ่ยขอตัวลา แล้วเดินกลับห้องของตัวเองไป ก่อนจะกลับเข้ามาในบ้านหลังใหญ่อีกครั้ง เมื่อนคินให้ผู้เป็นป้าของเธอมาตาม เขาทำทุกอย่างเหมือนปกติที่ผ่านมา นคินไม่รู้สึกรู้สาบ้างหรือไร คนรักเพิ่งกลับไปไม่ทัน2 ชั่วโมงด้วยซ้ำ เขาก็เรียกเธอขึ้นมาปรนเปรอถึงบนห้องนอน สัญชาติผู้ชายเจ้าชู้ เขาคงไม่รู้สึกอะไร แต่เธอรู้สึกผิดจนรับแทบไม่ได้ คิดถึงจัง สองมือโอบรัดรอบร่างน้อย ปลายจมูกโด่งก็ซุกเข้าหาซอกคอขาวนวล บอกความต้องการ นคินทร์รีบร้อนดึงชุดนอนของหญิงสาวออกอย่างรวดเร็ว เขาพร้อมจนไม่รู้จะพร้อมยังไง เพียงแค่ไหมฟ้าเปิดประตูเข้ามาเท่านั้น ไฟพิศวาสในกายก็ลุกโชน ตรงนี้นะไหม เขาดันแผ่นหลังของหญิงสาวให้พลิกคว่ำลงบนเตียงนอน กดสะโพกอวบอัดให้ชิดกับขอบเตียง หญิงสาวที่นอนคว่ำหน้าได้แต่กำผ้าปูที่นอนเอาไว้แน่นจนสุดแรง เขาแค่ต้องการ และเธอก็แค่คนคอยสนอง ทุกอย่างเกิดขึ้นด้วยเหตุและผลแค่นี้จริงๆ อาบน้ำกันนะ เขารู้ว่าไหมฟ้าคงหมดแรงแม้แต่จะก้าวขาเดิน ก็เขาเล่นรักหญิงสาววันละ2 หน 5 คืนติดต่อกัน ต่อให้ร่างกายแข็งแรงแค่ไหนก็ต้องมีอ่อนเพลียกันบ้าง แม้จะสงสารเธอแต่ก็ห้ามใจตนเองไม่ได้ กับไหมฟ้าเขายังต้องการ ชนิดไม่มีวันสิ้นสุด หมู่นี้เป็นอะไรทำไมเงียบๆไป ไม่เถียงพี่เหมือนแต่ก่อน หลายวันมานี้ไหมฟ้าเงียบจนผิดปกติ ไม่โต้แย้งต่อปากต่อคำ แต่กลับตามใจเขาแทบทุกอย่างก็ว่าได้ ไหมไม่ได้เป็นอะไรค่ะพี่คิน หญิงสาวตอบด้วยน้ำเสียงเนิบเนือย มองดูตัวเองที่นั่งอยู่บนตักของเขาในอ่างอาบน้ำ มีฟองสบู่สีขาวเต็มตัวคนทั้งคู่ จริงนะ เขาจูบต้นคอไหมฟ้าหนึ่งที ค่ะ แบบนี้สมควรจะเป็นเรื่องดีของทั้งคู่ ไหมฟ้าเก็บทุกอย่างเอาไว้ในใจ เพื่อรอวันถูกปลดปล่อยให้ได้รับอิสรภาพกลับคืนมา ไหม เขาถามเสียงสั่นเล็กน้อย พี่คิน ไหมฟ้าแทบจะคราง เสียงเรียกสั่นๆของเขาอย่างนี้ มีความหมายเดียว นั่นคือเขายังไม่อิ่มพอ นะ ตามใจพี่คินสิคะ เหมือนกึ่งประชดนิดๆ แต่นคินก็อมยิ้มอย่างพอใจ เขาใช้เวลาจัดการไม่นานนัก ตัวเองก็เข้าไปอยู่ในร่างของสาวเจ้า บทรักในอ่างอาบน้ำเริ่มขึ้นอย่างร้อนแรง ไหมฟ้ายอมตามใจเขาทุกอย่างที่นคินปรารถนาอยากได้ โซฟา ขอบเตียง บนเตียง หรืออ่างอาบน้ำอย่างวันนี้ เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาทำ หน้าที่เมียเก็บอย่างเธอ คือร่วมมือให้เขาสุขสมก็พอแล้ว